สวัสดีครับพี่น้องประชาชน วันนี้ผมไม่ได้มาขายของนะ รถไม่ใช่ของผม ผมมีหน้าที่มารีวิวเท่านั้นนะครับ นี่เลย Toyota Hilux Vigo ปี 2548 ตัว G ตัวท็อป ตัวนี้ถือว่าจัดเต็มครับ ระบบไฟฟ้า Central Lock ทำงานปกติหมด ถุงลม Airbag มีนะครับ ระบบเบรก ABS ก็มา กุญแจรีโมทอีกต่างหาก เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 เครื่องแน่น เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น ขับทางไกลนี่ไม่มีหวั่น แอร์เย็น เพลงเพราะ ขับแล้วไม่เหงา สีสวยรอบคัน หน้าเดิมท้ายเดิม ไม่มีตัดต่อ รถบ้านแท้ๆ ขายเงินสด 149,000 บาท รถอยู่อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม สนใจติดต่อเลยครับ 084 916 284